โอ้โห ไก่นาไม่ได้เต้นครับไก่นาเต้นยังไงไก่นาเต้นยังไง ไก่นาเต้นยังไงไก่นาเต้นยังไง ไก่นาเต้นยังไงครับไก่นาใครอยากดูสกอร์ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ พี่เจิดเชิงตึง ตึงจริงครับไม่เดโมขอบคุณรอนหนึ่งขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ100 ดาวด้วยครับขอบคุณครับ ตึงเลยตอนนี้ชนะละดูทรงอ่ะ ชนะละคนดู อีกไม่นานผมจะทำ top ดาวแล้วคนดูก็เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อนแล้วกันผมจะขึ้นให้
First blood.
หลับ หลับ ไปลงจริงนะเนี่ยอันนี้ไม่ตลกนะไปลงจริงนะเนี่ย ไปลงจริงนะเนี่ย ไม่ตลกเฮ้ยยายชาไม่ให้หัวใจล่ะเย้ ไม่มีบัตรอะดิ หัวแตก หัวอีกละหัวอีกละ มันพอลุ้นอ่ะว่ายิงหัวแดง พอใจยัง M500 ตาเดียวพอใจยัง พอนะ เฮ้ย เชี่ย ผมดูในคอมเล่นในมือถือเอาดีสุดวะเชี่ยเอ้ย คนดูเฮีย จบเลยเฮียกายเอา7-1ว่ะขอโทษด้วยว่ะผมทำไม่ได้ปะ บ้า Free Fire ดิ คนดู มันตึงแปลกๆแล้วมันเริ่มตึงแปลกๆแล้ว โอ้ยโดนพลิกจัดเลยอ่ะจาก 6-1 กลายเป็น 6-4 เคลียร์แล้วคนดู มันตีขึ้นมาเรื่อยๆเลย มันตีขึ้นมาเรื่อยๆเลย ออกไปเลยครับนอกไอ้เหี้ยเดินทัวร์ออดี้ไทยดี มา พร้อมแล้วไอ้เหี้ยหมดเวลาสนุกแล้วมา
First blood.
โอ้ ไก่นาไม่ได้เต้นครับไก่นาเต้นยังไงไก่นาเต้นยังไง ไก่นาเต้นยังไงไก่นาเต้นยังไง ไก่นาเต้นยังไงครับไก่นาใครอยากดูสกอร์ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ